ในสองตอนที่ผ่านมาเราได้พูดถึงว่าหนี้ไม่ใช่ศัตรู และเราได้รู้จักกับหนี้ดีที่สามารถช่วยสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้ แต่วันนี้เราต้องพูดถึงอีกด้านหนึ่งที่หลายคนไม่อยากยอมรับ นั่นคือหนี้เสีย หนี้เสียคือหนี้ที่ไม่ได้สร้างอะไรกลับมาเลย นอกจากความทุกข์ ความกดดัน และวงจรที่ไม่มีวันจบ ตอนนี้อาจจะฟังหนักหูไปนิดนึง แต่ผมสัญญาว่าจะไม่ตัดสินใคร เพราะหลาย ๆ คนที่เป็นหนี้เสียไม่ได้ตั้งใจจะทำ แต่มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและความไม่เข้าใจ วันนี้เราจะมาเข้าใจมันด้วยกัน เพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยง หรือหลุดออกจากมัน หนี้เสียคืออะไร หนี้เสียคือหนี้ที่ไม่สร้างมูลค่าในอนาคต และมักจะทำให้ฐานะการเงินของคุณแย่ลงไม่ดีขึ้น มันมักเกิดจากการใช้จ่ายเพื่อความพึงพอใจชั่วคราว หรือเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยไม่ได้คิดถึงผลในระยะยาว ลักษณะสำคัญของหนี้เสีย สาม ข้อก็คือ หนึ่ง ไม่สร้างสินทรัพย์หรือรายได้ ไม่มีอะไรเหลืออยู่หลังจากที่คุณใช้เงินไปแล้ว สอง มีดอกเบี้ยสูงและซับซ้อน มักเป็นหนี้นอกระบบ บัตรเครดิต หรือสินเชื่อที่มีเงื่อนไขไม่ชัดเจน สาม ไม่มีแผนการชำระที่ชัดเจน มักจะกู้ไปทีละน้อย แล้วค่อยๆสะสมจนเป็นก้อนใหญ่ ตัวอย่างที่หนึ่ง หนี้บัตรเครดิตจากการช้อปปิ้งตามอารมณ์ นี่คือหนี้เสียที่พบบ่อยที่สุดในสังคมเรา ลองนึกภาพคุณเครียดจากการทำงาน แล้วเห็นเสื้อผ้าตัวสวยๆในห้าง ราคา ห้าพัน บาท คุณรูดบัตรไปโดยไม่คิดมาก เพราะเดือนหน้าค่อยจ่าย แต่พอถึงเดือนหน้าคุณไม่ได้จ่ายเต็มจำนวน แค่จ่ายขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ส่วนที่เหลือก็เริ่มคิดดอกเบี้ยที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และยังใช้บัตรเครดิตซื้อของอื่นต่อไป ในไม่กี่เดือน หนี้ของคุณอาจพุ่งขึ้นเป็น ห้าหมื่น บาท หรือ หนึ่งแสน บาท โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว ทำไมมันถึงเป็นหนี้เสีย เพราะเสื้อผ้าตัวนั้นไม่ได้สร้างรายได้ให้คุณ มันไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้ชีวิตคุณในระยะยาว มันแค่ทำให้คุณรู้สึกดีชั่วครั้งชั่วคราว แต่ทิ้งไว้แค่หนี้และดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทุกเดือน ตัวอย่างที่สองก็คือหนี้นอกระบบเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หนี้นอกระบบเป็นหนี้เสียที่อันตรายที่สุด เพราะมันมักมาพร้อมกับดอกเบี้ยที่สูงมากและเงื่อนไขที่ไม่ชัดเจน ตัวอย่างคุณต้องการเงิน สองหมื่น บาทเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลเร่งด่วน แต่คุณไม่ผ่านเครดิตธนาคาร คุณก็เลยไปกู้จากเพื่อน หรือกู้จากนายทุนนอกระบบที่บอกว่าไม่ต้องมีหลักประกัน ฟังดูดีนะครับ แต่ความจริงคือคุณต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ เป็นเวลา สามสิบ สัปดาห์ รวมแล้วคุณต้องจ่าย สามหมื่น บาท สำหรับเงินกู้ สองหมื่น บาท นั่นคือดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่ถึงปี และถ้าคุณจ่ายไม่ทัน มันจะกลายเป็นวงจรที่ไม่มีทางออก คุณอาจต้องกู้ใหม่เพื่อจ่ายหนี้เก่า และหนี้ก็จะพองโตขึ้นเรื่อยๆ ทำไมมันถึงเป็นหนี้เสีย เพราะมันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆ มันแค่เลื่อนปัญหาออกไป แล้วทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้น หากคุณไม่มีแผนการจ่ายคืนที่แน่นอน หนี้นี้จะกลืนชีวิตคุณ ตัวอย่างที่ สาม คือหนี้เพื่อไปเที่ยวหรือความบันเทิง หลาย ๆ คนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมในข้อนี้ แต่ผมต้องพูดตามตรง การกู้เงินเพื่อไปเที่ยว หรือเพื่อความบันเทิงส่วนใหญ่ ถือว่าเป็นหนี้เสีย ตัวอย่างคุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อน ๆ คุณไม่มีเงินเก็บ แต่คุณไม่อยากพลาดโอกาส คุณก็เลยกู้เงิน แปดหมื่น บาทไปเที่ยว เจ็ด วัน กลับมาคุณมีความทรงจำดีๆ รูปถ่ายสวยๆ แต่ก็มีหนี้ แปดหมื่น บาทที่ต้องใช้คืนในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ทำไมมันถึงเป็นหนี้เสีย เพราะการเที่ยวไม่ได้สร้างรายได้ให้คุณ มันไม่ได้ทำให้คุณมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้น มันแค่ให้ความสุขชั่วคราว แต่ทิ้งภาระที่จะตามหลอกหลอนคุณไปอีกนาน ข้อยกเว้นคือ ถ้าคุณมีเงินเก็บพอ หรือถ้าการเที่ยวนั้นจำเป็นเพื่อสุขภาพจิต อย่างเช่นถ้าเครียดมากๆ และคุณมีแผนชัดเจนว่าจะจ่ายคืนยังไง มันอาจจะไม่เลวร้ายนัก แต่ถ้าคุณกู้แบบไม่มีแผน นั่นคือหนี้เสียชัดเจน ตัวอย่างที่ สี่ หนี้จากการซื้อของฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น นี่คือหนี้เสียที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่รู้ตัว ตัวอย่างคุณเห็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมา ราคา สี่หมื่น บาท ทั้งๆที่โทรศัพท์เครื่องเก่าของคุณยังใช้ได้ดี แต่คุณอยากได้ คุณก็เลยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน เดือนละ สี่พัน บาท ฟังดูไม่เลวใช่ไหมครับ ไม่มีดอกเบี้ย แต่ปัญหาคือทุกๆเดือนคุณต้องจ่าย สี่พัน บาทให้กับของที่ไม่ได้เพิ่มรายได้ให้คุณเลย และถ้าคุณทำแบบนี้กับหลาย ๆ อย่าง เช่น ทีวี แล็ปท็อป แท็บเล็ต ในไม่ช้าคุณจะพบว่ารายได้ของคุณไม่พอใช้ ทำไมมันถึงเป็นหนี้เสีย เพราะมันไม่ใช่สิ่งจำเป็น และมันไม่ได้ทำให้คุณมีรายได้เพิ่ม มันแค่ทำให้คุณมีภาระผูกพันทุกเดือน ถ้าจริงแล้ว ถ้าคุณรอเก็บเงินก่อนซื้อ คุณอาจจะไม่ซื้อมันเลย จิตวิทยาของหนี้เสีย ทำไมเราถึงทำซ้ำ คำถามที่สำคัญคือ ทำไมเรารู้ว่ามันไม่ดี แต่เรายังทำอยู่ คำตอบอยู่ที่อารมณ์ และพฤติกรรมทางจิตวิทยา สาม ข้อนี้ครับ หนึ่ง คือ instant gratification หรือความพึงพอใจทันที สมองเราชอบความสุขแบบทันทีทันใด การซื้อของใหม่ การไปเที่ยว หรือการกินอาหารอร่อยๆทำให้เราได้โดปามีนหรือสารความสุขในสมองทันที แต่ผลกระทบของหนี้เกิดขึ้นช้า ทำให้เรามองไม่เห็นความเสี่ยง สอง คือ avoidance หรือการหนีปัญหา บางคนกู้เงินเพื่อหนีความเครียด หรือเพื่อไม่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาจริง ๆ เช่นรายได้น้อยเกินไป หรือการใช้จ่ายมากเกินไป การกู้ทำให้รู้สึกว่าปัญหาหายไปชั่วคราว แต่จริง ๆ แล้วมันแค่เลื่อนปัญหาออกไป สาม คือ social pressure หรือแรงกดดันจากสังคม เราอยากมีชีวิตเหมือนคนอื่น อยากมีของดีๆ อยากไปเที่ยวเหมือนเพื่อนๆ การกู้เงินทำให้เราสามารถทำตามได้ โดยไม่ต้องรอ แต่มันทำให้เราลืมไปว่าทุกคนมีฐานะไม่เหมือนกัน ผลกระทบของหนี้เสีย หนี้เสียไม่ได้ทำร้ายแค่การเงิน มันทำร้ายทุกมิติของชีวิต หนึ่ง ด้านการเงิน หนี้พองโต ดอกเบี้ยสูง ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินลงทุน สอง ด้านจิตใจ เครียด นอนไม่หลับ กลัวโทรศัพท์ดัง รู้สึกผิดตลอดเวลา สาม ด้านความสัมพันธ์ ทะเลาะกับคนรัก ซ่อนความจริงกับครอบครัว เสียมิตรภาพเพราะกู้ยืม สี่ ด้านอนาคต ไม่กล้าวางแผนอนาคต รู้สึกสิ้นหวัง ไม่เห็นทางออก หนี้เสียไม่ได้ทำร้ายแค่กระเป๋าเงิน มันทำร้ายทุกอย่าง แล้วถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว จะทำยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังจมอยู่ในหนี้เสีย ผมอยากให้คุณรู้ว่ายังไม่สายเกินไป ขั้นแรกให้ยอมรับมัน อย่าปฏิเสธหรืออย่าหนี ขั้นที่สองให้หยุดสร้างหนี้ใหม่ทันที ตัดบัตรเครดิต ยกเลิกการผ่อนหยุดกู้เพิ่ม ขั้นที่สามเริ่มทำแผนการชำระหนี้ทีละน้อยก็ได้ แต่ต้องเริ่ม ในตอนที่ห้าเราจะมาพูดถึงวิธีคิดใหม่ และวิธีการจัดการกับหนี้แบบมีสติ แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญคือคุณต้องเห็นปัญหาก่อน มองไปข้างหน้า ตอนหน้าเราจะพูดถึงอะไร ในตอนที่สี่เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องจิตวิทยาของคนเป็นหนี้ เราจะมาดูกันว่าทำไมเราทำผิดซ้ำๆ ทำไมเรารู้ว่ามันไม่ดีแต่เรายังทำ และที่สำคัญจะเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ได้ยังไง เพราะการเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเองเสียก่อน ก่อนจบตอนนี้ผมอยากให้คุณทำแบบทดสอบง่ายๆ ลองเขียนหนี้ทุกรายการที่คุณมีตอนนี้ลงกระดาษ แล้วถามตัวเองว่าหนี้นี้สร้างอะไรกลับมาให้ฉันบ้าง ถ้าคำตอบคือไม่มีอะไรเลย นั่นคือหนี้เสีย ถ้าคำตอบคือมันให้บ้าน ให้การศึกษา ให้โอกาส นั่นคือหนี้ดี การยอมรับความจริงเป็นขั้นแรกของการเปลี่ยนแปลง และผมภูมิใจในคุณที่กล้ายอมรับ จำไว้นะครับ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณไม่ได้เป็นคนเลวแค่เพราะมีหนี้เสีย เราทุกคนเคยทำผิดพลาด สิ่งสำคัญคือเราจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า